โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับนักกี้ในเกม Minecraft กันอีกแล้วค่ะนี่เราจะมาเล่นกันอีกแล้วเล่นกันอีกแล้ว โอเค เดี๋ยว เรานะคะจะเอาแอปเปิลทอง แอปเปิลทองธรรมดาดีกว่านะ ไม่อยากให้ของดีแอปเปิล golden apple แบบอันนี้มัน วิ่งเลือดเต็มแล้วนี่หว่า ไปเลย วันนี้เราจะออกผจญภัยกัน โอเคมาแล้ว ออกผจญภัย เฮ้ยเอากระบองเพชรไปปลูกกันดีกว่า แคนตัสแคนตัส เพื่อจะแบบทำสีอะไรประมาณโอ้ยมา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 บินมาบิน มาเลือดเท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้เราต้องปรับโหมด hard สิ เรียบร้อย ว้าวไปเลยไปเลย โอเค ปิ้ว ไม่มีอะไรเลยอะ โอเคเราเปิดโหสุดเลยใช่ไหม โอเคนะ เฮ้ยทำไมตรงนั้นมันแยกดิ เราไปขุดหาโคกันดีกว่านะ ไปเลยไปเลยเร็วไปเลยเร็วจะมา โอเค โอเคมา มามา ขุดขุดขุด ขุดเร็วขุดเร็วเร็ว ช่วยช่วย มาแล้วจะมาขุดเพชรกัน ไม่ใช่ขุดเพชรขุดแร่กัน เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างนี้ให้มาหน่อยกันแล้วกันนะ มาดูก่อนมาดูที่นี่เจ็บเจ็บ ได้แล้ว จะเอาอะไรจะมา เจ็บเจ็บ เราต้องรีบทำกัน อันนี้อะไรเนี่ยชาร์จอันนี้ก็ดีแล้วนี่นะ แต่มันเพิ่งไอเอง ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่นะ โอเคเราจะต้องเก็บของกันดิ มันเต็มไม้เต็มมือหมด แอปเปิลทองนี่เก็บไว้ก่อน โอเค มันยังจะมาไปต่อ โอเคนะ แต่เราก็จะไปขึ้นบนเขากันนะคะ ว่าจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างหรือเปล่า ไม่มีนี่ ไม่มีแร่อะไรด้วย เฮ้ย เฮ้ย พาแกะกลับบ้านดีกว่า รักแกะ มาแล้ว มาแล้ว แกะ แกะ แกะทั้งสองตัว ก็มาเลยก่อน มา โอเคมาแล้ว เราจะเปิดอันนี้ไว้ จะได้เห็น โอเค มันตามทันอยู่แล้วแหละ โอเค เราต้องรีบแล้ว รีบไปเร็ว นั่นไงบ้านเราอยู่นั่นแหละ เร็ว อ้าว ไม่อีกตัวนึง อะไรของแกเนี่ย จุดตรงนี้ เอาละอีกอันนะ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส เพราะเราเยอะแยะ ไม่หลุดเลยใช่ไหม อ๋อ อีกตัวอีกแล้ว
อ้าวแข่งเลย
หืม
อายุ19
เราไม่ไม่แพ้ไหมเนี่ย แทงไหมอ่ะ
นั่นมันนี้
หืม
เนี่ยคู่แรก
อืม
อ๋อ
มา
แต่อันนี้นะใครตัดสดหรอ ไม่จะมีใคร
ว่า
โอเคเมื่อกี้แหลกมากโอเคมาแล้ว
อะไรจะแทงก็สองศูนย์อะไร
มาแล้ว
ยัง นี่
มาแล้ว มาแล้วนะกับฝูง กับฝูง
ยังไงล่ะ
แต่แถวนี้นะคะ ไม่ค่อยมีแกะเลย ก็เลยเกือบคิดว่ารากกลับมาดีกว่านะ มาเลย มัดผูกกับอันนี้ได้ไหมล่ะ ไม่ได้ก็ปล่อยมันไป
ไม่เสีย
แต่เราไว้เอาเจ้า
โอ้อายุ 19 ไม่ได้
อืม
อันนี้ให้ก่อน เนาะ เรียบร้อย โอเคลูกแกะนะ เดี๋ยว เราก็จะทำการผสมสีเลยไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกเนาะ นี่มาฉัน ไปเร็ว ไปได้แล้ว ถึงเวลา เราแล้ว เกิดอะไรขึ้น เกิดการฆาตกรรม อะไรเกิดขึ้น ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ที่รู้เราไปปลูกแคนตักกันก่อน แคนกระตักตัก แคนกระตักตัก ปลูกใกล้ๆบ้านเรา เอาไปดีกว่า แต่ถ้าแบบไม่ เกิดอะไรขึ้นกับ โอเค เราต้องรีบไป รีบไป หน่อ ไป ต้องมา เอาหมดแล้วอ่ะ
ที่ว่าปลดรูปไอ้ปลดแบบว่ารูปในหลวงอะไรตายที่สองตรงนี้
ชึบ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 
แต่เขาปลด
ชึบ
ของนายกเขาบอกว่ายังไม่ได้สั่ง
วางวาง วางวางเหลืออีกอันหนึ่ง
ปลด
อีกอันหนึ่งโยนทิ้งเอาไม่เอาไม่เอา เราจะไม่แบบขนาดนั้น เราจะเอาไปเผากัน ออกดิ โอเค ได้หรือยังเรียบร้อย สีนี้น่าจะหายากอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเราไอ้นี่ทุกวันมันก็คงจะไม่ไอ้นี่หรอก ช่าง เรียบร้อย อุ้ยแกะโตแล้ว แล้วก็ไอ้นี่สีได้แล้วสิ โอ้โหตายแป๊บ ฉันไม่ต้องการสีขาว สีแดง มาเดี๋ยวนี้นะ เจ้าแกะ มาได้แล้ว ได้แล้ว ช่าง เรียบร้อย เดี๋ยวคิดว่า part หน้านะคะ เราคงจะมาต้องทำฟาร์มแกะแล้วละมั้ง เพราะเราจะต้องมาหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวรู้สึกว่าเราจะต้องไปจับแกะมาเยอะๆเลยล่ะ งั้นเดี๋ยวก็ไปนอนก่อน โอเค ชึบ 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 โอ้ เปิดประตูไว้งั้นน่ากลัวมาก เดี๋ยวมีแบบพวกซอมบี้ skeleton เข้ามานี่แบบ โอ้ my god หาเช้าแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวมันมืดอะ อ้าว อ๋อ นี่ต้องไปตัดขนแกะด้วยนะ แล้วไม่ใช่ก็ต้องเอาอันนี้ไป โอเค มานี่ นี่มาเลย กรรไกร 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 มีไปแล้ว เราจะไปตัดขนแกะกันนะคะวันนี้ ก็งั้นเดี๋ยว part หน้าเราจะไปตามล่าหาขนแกะแล้วก็ไปตัดกัน